ส่งไปสู่สอนสิ้น
พี่น้องสื่อมวลชน
ยัง
ที่รักทั้งหลาย รวมทั้งพี่น้องทุกท่านที่มา ในงาน รำลึก สิบห้า ปี การพลีชีพของลุงนวมทองไพรวัลย์ วีรชนประชาธิปไตย ในรูปนี้นะครับ ผมอยากจะกราบเรียนครับว่าการรำลึก ที่สำคัญที่สุดก็คือการยืนหยัด เจตนารมณ์ อุดมการณ์ของคุณลุง นวมทองไพรวัลย์ ผมคงใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะมาตอกย้ำ ว่า เจตนารมณ์อุดมการณ์ ของลุงนวมทองไพรวัลย์คืออะไร แล้วเราบรรลุแล้วหรือยัง หากยังไม่บรรลุเราจะทำอย่างไรกันต่อไป ข้อแรกนี่นะครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ลุงทอง ประกาศอย่างกึกก้องนะฮะไม่เฉพาะ ประเทศไทย แต่ทั่วโลกครับ ก็คือว่า คนไทย
ค่ะ ป้าน้อยนะคะภรรยาคุณลุงนะคะก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะ
ฆ่าได้ แต่หยามไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นขอให้ ทหารเผด็จการทั้งหลาย จงรับรู้ไว้ด้วยนะครับว่าคนไทย ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าไม่มีใครกลัวเผด็จการ รัฐประหารไม่มีใครกลัว อนุรักษ์นิยม จารีตนิยมเป็นอันขาด หากว่าพวกคุณมาข่มเหงรังแกกดขี่ ประชาชนจนสุดทนแล้วแล้วก็ประชาชนย่อมลุกขึ้นสู้กับพวกคุณ อย่างแน่นอน นี่คือข้อแรกที่ ลุงนวมทองประกาศ ให้กึกก้องในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วย ข้อที่สอง ลุงเขาประกาศชัดนะครับว่าชาติหน้า เกิดมา คงไม่พบเจอการปฏิวัติอีก การปฏิวัติก็คือการรัฐประหารนั่นเอง ดังนั้นนี่นะฮะ ผมจึงอยากจะกราบเรียนสื่อทุกท่านรวมทั้งพี่น้องทุกท่านที่มา ร่วมงานรำลึกในวันนี้ว่าที่สำคัญก็คือเราต้องแบกรับภารกิจนี้นะครับก็คือ ทำให้การรัฐประหารเกิดขึ้นไม่ได้อีกแล้วต่อไปในประเทศไทย ซึ่งผมคิดว่าจะทำได้สองประการ ประการที่หนึ่งก็คือว่าต้องจับพวกยึดอำนาจรัฐประหารมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ครับ ท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุณเพ้อฝันไปหรือเปล่า เพราะว่าคณะรัฐประหารทุกชุดนี่นะครับ เขา ออกพรกนิรโทษกรรมพวกเขาเองหลังจากที่เขายึดอำนาจเสร็จ แล้วก็ศาลฎีกาเคยมี คำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาว่า พวกที่ยึดอำนาจได้เรียบร้อยแล้วเป็นรัฐาธิปัตย์ ดังนั้นนี่เขาสามารถออกกฎหมายใดๆก็ได้ อันนี้ผมทราบครับ แต่ว่าข้อสำคัญที่สุดนี่นะครับ ก็คือในโลกนี้เนี่ยยังมีกระบวนการในระดับโลก ที่สามารถยื่นมือเข้ามาเล่นงานการยึดอำนาจรัฐประหารในประเทศต่างๆได้ ผมกับอาจารย์ธิดาเนี่ยได้เคยเดินเรื่องนี้ไปแล้วครับนั่นก็คือศาลอาญาระหว่างประเทศ ศาลอาญาระหว่างประเทศนี่เนี่ยเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับถ้า ในประเทศไหน กระบวนการยุติธรรม ไม่อาจจะนำพาความยุติธรรมให้กับประชาชนได้ ศาลอาญาระหว่างประเทศสามารถยื่นมือเข้ามาเพื่ออำนวยความยุติธรรมนั้นให้ปรากฏกับประชาชนในประเทศนั้นและให้ปรากฏกับชาวโลกด้วย และในความผิดสี่ประการที่ศาลอาญาระหว่างประเทศสามารถยื่นมือเข้ามาดำเนินการได้ นั่นก็คือ ความผิดในฐานะที่ ทำอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ การรัฐประหารก็ดีหรือการฆ่าคนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ดี อันนี้เนี่ยมันเข้าข่ายความผิด ที่ทำลายมนุษยชาติ ชัดเจนตามกฎหมายของศาลอาญาระหว่างประเทศ ซึ่งองค์ประกอบมีสี่ประการครับก็คือหนึ่งเป็นการทำเป็นการกระทำที่จงใจ เป็นการฆ่าคน เป็นการกระทำอย่างมีระบบ และก็ใช้พื้นที่กว้างขวาง การยึดอำนาจรัฐประหารทุกครั้งก็มี องค์ประกอบเข้าสี่ประการนี้ กระทั่งย้อนหลังไปถึงหกตุลานะครับ หรือว่าย้อนหลังไปเมื่อปีห้าสามด้วยเช่นกัน ดังนั้นในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะ ดำเนินการนำเอาคณะรัฐประหารที่ ยึดอำนาจสำเร็จในประเทศมาลงโทษตามกฎหมายในประเทศนี้ได้เราสามารถที่จะเดินเรื่องไปยังศาลอาญาระหว่างประเทศ ผมเองไม่ทราบนะครับว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเมื่อไหร่ ดังนั้นจึงอยากจะฝากไปยังพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยทุกพรรค ประการแรกเลยขอให้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยทุกพรรคต้องมีนโยบาย ประกาศรับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศในกรณีการทำลายล้างมนุษยชาติ Crime Against Humanity นะครับผมกราบเรียนไปยังทุกพรรคการเมืองต้องมีนโยบายนี้นะครับ ขณะเดียวกันก็กราบเรียนไปยังประชาชนทุกคนว่าโปรดพิจารณาพรรคการเมืองที่ท่านจะเลือก โดยดูนโยบายข้อนี้ด้วยเพราะหากท่านถ้าหากว่าท่าน ไม่ตั้งใจในการที่จะป้องกัน ไม่ให้เกิดการรัฐประหารในประเทศนี้อีกผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็มาอีกฮะ มันก็เข้ามายึดอำนาจอีกออกพรกอีกแล้วมันก็มาฆ่าคนอีก ซึ่งเรายอมไม่ได้ครับ ท่านทั้งหลายเห็นด้วยกับผมไหมครับ เราต้องเอาพวกรัฐประหารเนี่ยมารับโทษทางกฎหมาย หากว่ารับโทษทางกฎหมายในประเทศไม่ได้ ก็ต้องรับโทษทางกฎหมายทางสากล ดังนั้นเนี่ยพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย อาจจะเสนอนโยบายในเรื่องแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ แต่ผมเห็นว่าที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า ต้อง รับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศ ในกรณีของอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ประการที่สอง ต้องร่างรัฐธรรมนูญโดยประชาชนครับ ต้องร่างรัฐธรรมนูญโดยประชาชน เพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านรัฐสภานี่เป็นการแก้ไขที่อำนวยผลประโยชน์ให้กับฝ่ายรัฐประหาร ฝ่ายคอสอชอเป็นการเฉพาะ ผมก็ขออนุญาตสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คือฝากฝากพรรคการเมือง ที่จะสู่สนามการเลือกตั้ง ที่กำลังจะมาถึงนี่อย่างน้อยสองประการ หนึ่งก็คือต้องมีนโยบาย ประกาศรับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศในกรณีของ Crime Against Humanity ข้อที่สองก็คือต้องประกาศกับประชาชนทุกคนเลยว่าต้องร่างรัฐธรรมนูญโดยประชาชนฮะ ถ้าหากว่าร่างรัฐธรรมนูญโดยประชาชนในพวกเราสามารถเอาเจตจำนงประชาธิปไตยทุกประการของเรา เข้าไปในนั้นได้ นะครับ ก็ขออนุญาตที่จะใช้เวลาสั้นๆเป็นนี้